แล้วก็ในช่วงนั้นนะคะ พอรู้ว่าตัวเองเป็นปุ๊บคืนนั้นเนี่ยกลับมาช่วงสัปดาห์แรกโอ้โหแบบมันยังมันยังรบกวนจิตใจอยู่อะพิมก็นั่งอยู่ search YouTube search Google อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็หาข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลตัวเองหลังจากทำ hysterectomy แล้วนะคะ ว่าต้องปฏิบัติตัวยังไงเพื่อให้ recovery เนี่ยมันดีที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดนะคะ พิมก็เลยไปเจอวิดีโอต่างๆนะคะ มีส่วนมากเนี่ยจะเป็นวิดีโอที่เป็นคุณหมอมาพูดเอง หรือไม่ก็เป็นวิดีโอที่เอ่อเป็นแบบ register nurse นะคะ หรือแบบเป็น practitioner ที่แบบว่าเขามีประสบการณ์ในการดูแลคนไข้ที่ทำ lapa laparoscopy hysterectomy เนี่ยนะคะ ก็คือพิมพ์เดี๋ยวพิมพ์จะทิ้งลิงก์ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยไว้ให้ในคอมเมนต์หรือไม่ก็ใน description box นะคะ ขึ้นอยู่กับวิดีโอนี้คุณดูที่ไหนนะคะ เพราะนั้นเนี่ย ก็คือมีการทั้งการดูแลตัวเองหลังผ่า การเตรียมตัวก่อนผ่าระหว่างผ่ากำลังจะผ่าออกจากห้องผ่ามาแล้วผ่ามาอะไรยังไง คือเขาจะมีรายละเอียดเหล่านี้เยอะมากเลยนะคะ ก็นั่งดูแล้วโอมีอันที่น่าสนใจก็เลย save save เอาไว้ แล้วก็รวมไปถึงมีวิดีโอที่เขาให้ดูหน้าตาของแผลของการที่เราผ่าแบบส่องกล้องเนี่ยนะคะ แล้วก็ wound dressing คือการติดไอ้พวกไอ้ที่ที่เป็นเขาเรียก แปะเหมือนผ้าที่ปิดแผลอ่าค่ะมี wound dressing คือการดูแลที่ติดแผลอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ หลังจากที่ฟังและอ่านต่างๆ เหล่านี้หลาย ๆ อันเนี่ยก็คือค้นพบนะคะว่าการเตรียมตัวก่อนผ่าก็สำคัญคือ ตอนแรกก็คิดเออมันก็ ก็ไม่ได้ต้องเตรียมตัวอะไรมั้ง เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นการเขาเรียกว่า plan plan operation คือเรารู้ล่วงหน้าอย่างพิมพ์รู้ล่วงหน้าห้าสัปดาห์ใช่ไหมแล้วก็คือสามารถ plan เนี่ยพิมพ์ก็วางแผนมากมายเลยพิมพ์ว่าพิมพ์จะทำอะไรยังไงบ้างแจ้งคนนั้นแจ้งคนนี้ทุกอย่างนะคะ คุยกับประกงประกันเลยพอ แต่ว่ามันก็จะมีเคสบางคนที่เขาแบบมาเป็น emergency operation เพราะนั้นก็คิดเราจะต้องเตรียมตัวอะไรในเมื่อคนที่เขามา emergency operation เขาก็สามารถจะ operate ได้อะไรอย่างนี้ถูกป่ะแต่จริงๆแล้วเขาบอกว่า เหล่านั้นคือเคส emergency ไง แต่ถ้าเกิดเราสามารถที่จะแบบว่า prepare เราสามารถจะเตรียมอะไรเตรียมอะไรไว้ก่อนได้เนี่ยมันก็ดีกว่านะคะ จำนวนมากหลาย ๆ ท่านรวมไปถึงคอมเมนต์ที่เข้ามาใน Facebook ด้วยนะคะ ก็มันจะบอกว่าลดความเครียดอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งเนี่ยพิมพ์เห็นด้วยมากบางท่านก็มีการแนะนำแบบว่าให้ใช้พวกเสียงบำบัดอะไรแบบนี้เออซึ่งซึ่งพิมพ์ไม่ไม่ against เลยนะพิมพ์รู้สึกเออเป็นสิ่งดีแต่เพียงแต่ว่าพิมพ์อาจจะยังไม่มีเวลามากพอเนื่องจากช่วงนี้อย่างที่บอกคือพิมพ์ต้องทำอะไรหลายสิ่งมากต้องเคลียร์ให้จบให้ได้นะคะ เพื่อที่จะได้ผ่าวันเสาร์นี้แบบจิตใจปลอดโปร่งคือถ้างานไม่เสร็จหรือมีอะไรค้างคานั้นพิมพ์จะเครียดมากเลยนั่นคือความเครียดขั้นสูงสุดพิมพ์คืออะไรมีอะไรสักอย่างที่มันค้างคามันยังไม่เสร็จนะคะ แล้วก็สิ่งที่พิมพ์ทำช่วยอย่างมากก็คือออกกำลังกายกล้ามเนื้อเนี่ยให้แข็งแรงนะคะเพราะเขา เพราะเพราะ หลายๆคนก็บอกกันว่าการที่มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงเนี่ยมันจะช่วยทำให้เวลาที่เรา recover จากพวกบาดเจ็บต่างๆแม้กระทั่งการออกกำลังกายอย่าง sport injury อย่างเงี้ยถ้าคุณแบบโหกล้ามเนื้อคุณมี support ตามข้อตามอะไรเยอะๆอ่ะมันก็จะ recovery ได้เร็วใช่ไหมคะอย่างกรณีพิมพ์อะพิมพ์จำได้เลยตอนที่พิมพ์จะทำหน้าอกอ่ะโหช่วงนั้นพิมพ์ออกกำลังกายพวก chest back ตรงช่วงเนี้ยเยอะมากเพื่อที่จะให้มั่นใจว่ากล้ามเนื้อช่วงเนี้ยมันแข็งแรงมากพอที่จะ support ซิลิโคนใส่เข้าไปแล้วก็ทำให้แผลเนี่ยหายได้โดยเร็วนะคะซึ่งมันก็หายเร็วจริงๆคือพิมพ์ recover เร็วมากแล้วแผลก็หายได้อย่างดีนะคะแล้วความเจ็บปวดความอะไรอย่างเงี้ย คือเรียกว่าไม่ทำให้รู้สึกว่าโอ้โหมันเจ็บจังเลยทำอีกครั้งหนึ่งคงไม่ได้แต่ไม่ได้หมายความจะทำใหม่นะ <laughs> นะคะเพราะนั้นเนี่ยก็คือเตรียมตัวด้วยการออกกำลังกายนะคะแล้วก็ คุณแม่ของเพื่อนพิมเนี่ยเป็นพยาบาลที่อยู่วอร์ดมะเร็งมานานมากแล้วคุณแม่ก็บอกว่าต่อให้เธอจะผ่าแบบส่องกล้องเนี่ยนะเธอก็ควรจะควบคุมน้ำหนักไม่ให้ ตรงเนี้ยไอ้ตรงหน้าท้องเนี้ยไขมันมันหนาปึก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 คือ <laughs> แม่ก็เตือนมาบอกควรจะต้อง ดูแลนิดนึงไม่ใช่กินซะจนพุงตรงนี้มันกลมนะเพราะว่าต่อให้มันการส่องกล้องมันเจาะอย่างเงี้ยมันก็ต้องเจาะผ่านเจ็ดชั้นกว่ามันจะไปถึงช่องท้องอยู่ดีแล้วถ้ายิ่งไขมันมันหนาหมอก็จะเจาะยากขึ้นบอกโอ้เราไม่เคยนึกถึงจุดนี้เลยเนาะว่าโอ้หมอจะต้องทำงานหนักถ้าเราอ้วนหรือแบบเรามีไขมันพอกตรงพุงเยอะอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะก็เลยโอ้ ก็ต้องขอบคุณแม่นะคะแต่จะบอกว่าวันนี้ยังซื้อชานมไข่มุกมากินอยู่เลยนะคะ แล้วก็ตอนที่ระหว่างหลังจากที่ทราบแล้วเนี่ยพิมก็ยังคงไปพิลาทิสนะคะที่ Regeneralife อยู่นะคะพิมก็คุยกับครูหมุยบอกว่าเนี่ย หลังจากที่รู้แล้วเนี่ยพิมอ่ะก็ดู YouTube เยอะนะแล้วพิมก็มาเห็นด้วยว่าเขาบอกว่าถ้าคนที่ตัดมดลูกเนี่ยบางกรณีนะคะบางกรณีเท่านั้นนะ มีโอกาสที่จะเป็นสิ่งที่เรียกว่า prolapse นะคะ prolapse ก็คือเหมือนกับเมื่อกี้ที่เราฟังจากช่องคลอดก็จะเป็นเหมือนทูบเป็นท่ออย่างนี้ใช่ไหม prolapse คือไอ้เจ้าทูบอันเนี้ยไม่แข็งแรงก็คือทูบอันเนี้ยมีด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาให้คิดซะว่าเป็นสี่เหลี่ยมให้คิดซะว่าเป็นท่อสี่เหลี่ยมเพื่อความเข้าใจที่ง่ายๆนะคะ ด้านหน้าของท่อเนี่ยก็คือมีกระเพาะปัสสาวะด้านหลังของท่อก็คือมีเอ่อลำไส้ใหญ่ใช่ไหมแล้วก็ด้านบนก็คือเคยมีมดลูกมาก่อนทีเนี้ยถ้าเกิดว่าผนังด้านหน้าเนี่ยมันอ่อนแอใช่ไหมคะแทนที่มันจะแบบเป็นเป็นท่ออย่างเงี้ยเป็นแท่งเงี้ยแล้วมันก็อยู่แข็งแรงใช่ป่ะปรากฏว่าไอ้ท่อด้านหน้าเนี่ยฝาไอ้ผนังด้านหน้ามันอ่อนแอมันยวบไอ้เจ้ากระเพาะปัสสาวะเนี่ยที่มันอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันจะดันเข้ามาค่ะและไอ้เจ้าไอ้เจ้าผนังของช่องคลอดเนี่ยมันก็จะ collapse ลงนี้ มันทำให้ ฉี่กระปิดกระปอยเข้าไปห้องห้องน้ำฉี่ไม่ออกฉี่ไม่สุดอะไรต่อมีอะไรนะคะแล้วเกิดว่าด้านหลังอ่ะสมมตินี่เป็นผนังด้านหลังแล้วนี่เป็นลำไส้ใหญ่ ลำถ้าเกิด prolapse ที่ด้านหลังก็คือลำไส้ใหญ่ collapse เข้าหา เข้าหาช่องคลอดแบบนี้ทำให้เกิดอาการเหมือนกันกลั้นอุจจาระไม่อยู่นู่นนี่นั่นอึไม่สุดอะไรต่อมีอะไร รวมไปถึงถ้าเกิดว่า prolapse อีกแบบนี้คือข้างบนไม่แข็งแรง บางท่านเคยเคยเห็นเคสที่แบบมีอาการว่าลำไส้อะค่ะ ห้อยออกมาทางช่องคลอดที่ว่า oh my god ฟังแล้วแบบโอ้มันมีเคสเยอะมากคือเป็นผู้หญิงคือมีโอกาสที่อะไรจะร่วงออกมาทางช่องคลอดได้ด้วยหรอไม่น่าเชื่อ คิดว่ามีเอาไว้คลอดลูกอย่างเดียวนะคะ นั่นแหละก็เลยก็เลย เออสนใจเรื่องอ๋อโอ้มันมีโอกาสที่จะมี เขาเรียกอาการแทรกซ้อนที่เรียกว่า prolapse นะคะ แล้วก็อันเนี้ยอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่เรียกว่า อุ้งเชิงกราน กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน สมมุติ <laughs> ไม่รู้จะเรียกไงดีอ่ะผู้หญิงอย่างนี้ใช่ไหมสะโพกปุ๊บอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยคือเส้นบิกินี่ต้นขา ไอ้ตรงช่วงเนี้ยค่ะ ที่มันเป็นกล้ามเนื้อที่ เพราะว่าในช่องท้องเราเราจะมีกระบังลมอยู่ข้างบน แล้วก็มีอุ้งเชิงกรานอยู่ข้างล่าง แล้วก็กล้ามเนื้อด้านในช่องท้องที่มันรัดไอ้พวกทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้มันอยู่ตรงกลาง พวกเครื่องในเรามันไม่ กระเด็นไปไหนถูกป่ะ ทีเนี้ยไอ้อันที่อยู่ข้างล่างเนี้ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณเคยคลอดลูกหรือเคยมี injury หรือมีอะไรสักอย่างเนี้ยไอ้กล้ามเนื้อชิ้นเนี้ยมันอ่อนแอ พอมันอ่อนแอปุ๊บเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดอาการ prolapse อะไรคุณก็แบบฟังแล้วก็แบบ กังวลใจ <laughs> กังวลใจนะคะ ก็เลยคุยกับครูบอกว่าเนี่ยพี่อยากจะได้ ท่าที่เอาไว้ออกกำลังกาย pelvic floor นะคะ ซึ่งพอไปนั่งคิดจริงแล้วว่าเอ้ย pelvic floor exercise มันก็คือ Kegel exercise ใช่ไหมก็คือการขมิบ ขมิบนะคะ ก็คือทั้ง เอ่อ <laughs> ขมิบทั้งข้างหน้าตรงกลางและข้างหลังสามช่องพร้อมๆกันขมิบ in and up อย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็พอหาข้อมูลไปเรื่อยปรากฏว่า โอ้โห การที่เราจะนั่งทำ Kegel exercise เองนี่นะ หนึ่งนาทีเนี่ยทำได้แบบห้าครั้งหกครั้งนี้ก็ถือว่าแบบ แบบมันต้องมันต้องมันต้องเป็นเขาเรียกว่ากึ่งกึ่ง breathing exercise พร้อมกับ contract นะคะ แล้วก็ดึงเข้าจากข้างในนะคะ แล้วก็มีเราเท่านั้นที่รู้ว่ามันออกกำลังกายอย่างเรารู้สึกได้อยู่คนเดียว เพราะไม่มีใครจะเอามือไปวางนั้น หรือจับอย่างเช่นเราให้เรายกอย่างนี้ใช่ป่ะ เราเห็นไงว่ากล้ามนี้กำลังอันนี้กำลังทำงานอยู่ แต่ Kegel exercise คุณ คุณมองไม่เห็นด้วยตัวเอง คนอื่นก็บอกไม่ได้ ครูก็บอกไม่ได้ว่าคุณขมิบยังอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ก็เลยไปเจอ เพราะว่าพอหลังจากนั้นเจอหมอคนไหนก็ถามไม่หมด ก็เลยไป เอส แอล ซี ตอนที่ไปทำหน้าไปฉีด exosome ก็คุยกับคุณหมอ หมอก้อย หมอก็บอกว่าพี่พิมพ์มันมีเครื่องที่ชื่อว่า Tesla Former Tesla เหมือนรถ Tesla ค่ะ แต่ว่าชื่อเจ้าเครื่องเนี่ยชื่อว่า Tesla Former เป็นเหมือนเก้าอี้อย่างเงี้ย เป็นเหมือนเก้าอี้โซฟา แต่พอนั่งแล้วเนี่ยไอ้ตรงที่ตรงที่พื้นที่ตรงตรงเบาะที่นั่งเนี่ยค่ะ มันเหมือนกับมีการเข้าใจว่าน่าจะเป็นการส่งคลื่นไฟฟ้าที่เหมือนกับทำให้กระตุ้นกล้ามเนื้อ pelvic floor ให้มันแบบ contract contract อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาบอกว่านั่งอย่างสมมติครึ่งชั่วโมงหรือ สี่สิบ นาทีเนี่ยทำให้กล้ามเนื้อตรงเนี้ย contract เหมือนเราออกกำลังกายแบบได้ถึง หมื่นเจ็ดพัน ครั้งหรือ สองหมื่น ครั้งอะไรประมาณเนี้ยพิมก็เลยแบบ นี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการ <laughs> ก็เลยกำลังคิดอยู่นะคะว่าเดี๋ยวอาจจะแต่วันนี้ก็สิบหกแล้วว่าผ่าวันที่ยี่สิบเอ็ดพี่ไม่รู้จะเอาเวลาตรงไหนไปแทรกเดี๋ยวพี่อาจจะต้องลองเช็คที่ เอช แอล ซี ว่าสาขาไหนที่สามารถลองไปทำได้ถ้าเกิดลองทำได้ก่อนก็เดี๋ยวค่อยเอาข้อมูลแชร์แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยพิมพ์คงไปทำหลังจากที่แผลมันหายมากพอที่จะไปไหนไปไหนไปซ่าอะไรต่อมีอะไรได้แล้วเนี่ยค่ะก็จะไปลองทำแล้วเดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังกันนะคะเผื่อสนใจ อ่า แล้วก็เมื่อวานนี้ตอนพบคุณหมอเนี่ยคุณหมอก็บรีฟให้ฟังคร่าวๆนะคะเกี่ยวกับการผ่าในวันที่ยี่สิบเอ็ดที่จะถึงนี้นะคะก็คือเราผ่ากันเที่ยงครึ่งทีนี้เนี่ย ระยะเวลาใช้ในการผ่าก็จะอยู่ที่ประมาณสองชั่วโมงกว่านะคะสองชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงครึ่งไปถึงสามชั่วโมงครึ่งขึ้นอยู่กับความยุ่งยากซับซ้อนภายในช่องท้องของเราว่ามีอะไรที่มันปกติไม่ปกติอย่างไรมีตรงไหนที่แบบว่าไปนิกโดนเป็นแผลอะไรยังไงต้องซ่อมไหมอะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะคุณหมอก็จะจัดการให้แล้วก็เขาบอกว่าบางท่านถ้าเกิดว่าเคยเป็นโรคอื่นอะไรอื่นอย่างมาก่อนเนี่ยบางทีอาจจะมีพังผืดการเลาะอาจจะต้องใช้เวลาค่อนข้างมากนะคะแล้วก็เนี่ยวันนั้นเนี่ยก็คือ พอผ่าเสร็จใช่ไหมเดี๋ยวนะพอไปถึงเอางี้ดีกว่าไปถึงเลยดีกว่าไปถึงพิมพ์ไปถึงแปดโมงไปถึงแปดโมงเนี่ยทางพยาบาลนะคะจะพาเราขึ้นไปบนห้องพักก่อนเลยห้องพักที่อยู่ในแพ็กเกจนะเขามีให้สามวันสองคืนนะก็คือพาไปในห้องพักก่อนเลยให้เรา settle down เอาของใช้อะไรต่อมีอะไรมาก็วางเก็บเรียบร้อยคนที่จะมาเฝ้าเราก็จะได้ relax ได้อะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้องเปลี่ยนชุดเตรียมตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาเรียกเราซึ่ง ช่วงของของพิมพ์อะตอนที่พิมพ์อยู่ในห้องเนี่ยเข้าใจว่าคุณหมอวิสัญญีน่าจะเข้ามา brief เพราะว่าวันที่ไปตรวจเมื่อวานนี้คุณหมอติดเคสถูกไหมนะคะเพราะนั้นเนี่ย ก็คือพยาบาลจะมาเปิดเส้นน่าจะแต่เดาว่าน่าจะตรงนี้นะมาเปิดเส้นให้น้ำเกลือทิ้งเอาไว้นะคะแล้วก็พอเที่ยงครึ่งก็ไปผ่ากันพอผ่าเสร็จออกมาเนี่ยเขาบอกว่าจะมีสายสวนปัสสาวะไว้ให้ด้วยเนื่องจากตอนที่ผ่าเสร็จออกมาใหม่ๆอ่ะ มันจะเจ็บแผล แล้วก็ไม่อยากให้คนไข้เนี่ยต้องลุกเดินไปเพื่อเข้าห้องน้ำเองเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากออกมาจากห้องผ่าแล้วเราจะมีสายสวนปัสสาวะแล้วก็มีสายน้ำเกลือใส่เอาไว้นะคะ เอ่อแล้วก็ถ้าปวดมากถ้าปวดแผลมากเนี่ยก็คือสามารถจะขอยาแก้ปวดได้โดยที่ถ้าเรายังมีเจ้าน้ำเกลืออยู่เขาก็จะพุชผ่านทางน้ำเกลือแต่ถ้าไม่มีก็คงใช้ฉีดออกมาเดาเอานะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องขอยาแก้ปวดก็ได้นะคะเพราะว่าบางท่านเนี่ยก็จะมีการตอบสนองกับยาแก้ปวดที่ไม่เหมือนกันบางคนก็มึนหัวคลื่นไส้อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ ผ่าเที่ยงใช่ป่ะกว่าจะเสร็จอ่ะก็ตีไปตีไปสามชั่วโมงแล้วกันผ่าเที่ยงครึ่งเสร็จสามโมงครึ่งกว่าจะเข็นมาถึงห้องพิมพ์ก็อาจจะสี่โมงกว่าพิมพ์จะตื่นอาจจะสี่โมงครึ่งนี่เดาเอาเองนะสี่โมงครึ่งหมอบอกวันแรกเนี่ยให้จิบน้ำได้จิบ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 อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ให้สังเกตตัวเองว่าสามารถที่จะ ฉี่ได้ไหมซึ่งก็คงต้องดูจากที่ถุงเอ๊ะแต่ฉี่ไม่น่าเจอนะก็คือให้สังเกตว่าสามารถจะผายลมได้ไหมเพราะในตอนนั้นเนี่ยเราจะมีอาการท้องอืดเพราะอย่างที่บอกคือเขาต้องใส่อัดแก๊สเข้าไปเพื่อให้หน้าให้ช่องท้องมันพองขึ้นเขาจะได้ทำอะไรต่อมีอะไรได้นะคะ แล้วพอวันที่สองเนี่ยถึงจะเริ่มให้ทานอาหารอ่อนได้เขาบอกว่าจะเริ่มจากซุปใสแล้วค่อยเป็นข้าวต้มอะไรแบบนี้นะคะเพื่อให้ระบบย่อยให้ลำไส้ของเราเนี่ยกลับมาเริ่มทำงานอีกครั้งหนึ่งถ้าทำได้ดีหมายถึงว่าร่างกายเราทำได้ดีนะฟื้นฟื้นได้ดีก็เริ่มปัสสาวะได้ผายลมได้นะคะก็จะเริ่มทานอะไรได้เยอะมากขึ้นหมอหมอแนะนำด้วยว่าในวันที่สองเนี่ยถ้าเกิดไหวแล้วอ่ะให้ลุกนะคะให้ลุกขึ้นเดินไปมาจะทำให้เจ้าแก๊สที่อัดอยู่ในช่องท้องเนี่ยค่อยๆสลายตัวไปลดอาการท้องอืดทำให้ลำไส้กลับมาทำงานได้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็วันที่สามก็ให้เช็คทุกอย่างว่าโอเคดีละแผลสอนวิธีการดูแลอะไรเรียบร้อยปุ๊บเราก็สามารถกลับบ้านได้นะคะ แล้วก็หลังจากที่กลับบ้านแล้วเนี่ย ไม่แนะนำให้นอนเนี่ยนอนแนวราบทั้งวันคือตอนแรกถามหมอหมอคะพอกลับถึงบ้านแล้วเนี่ยคือพิมต้องนอนแบบ นอนนอนนอนราบเหมือนนอนบนเตียงตลอดเลยไหมหรือยังไงอะไรเงี้ยหมอบอกไม่แนะนำนะคะแนะนำให้ใช้ชีวิตปกติคืออย่างวันเนี้ยอย่างเงี้ยสามารถจะนั่งตัวตรงแบบนี้ได้นะคะนั่งพิงโซฟาอย่างนี้ก็ได้สามารถลุกเดินเข้าห้องน้ำหาหาอะไรคือทำอะไรแบบนี้อะไรได้แต่อย่ารุนแรงให้ช้าๆอืดๆอย่ากระโดดอย่ากระแทกอย่ากระทันอย่านั่งยองๆอย่ายกของหนักอันนี้สำคัญมากห้ามยกของหนักเด็ดขาดแผลแตกคราวนี้ไม่คุ้มนะคะแล้วก็มีบางท่านที่แบบว่ากรุณาคอมเมนต์มาทาง ใน Facebook นะคะบอกว่าโอ้เนี่ยเขาผ่ามาแล้วตอนนั้นน่ะก็ไม่ทันคิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วยกของหนักกลายเป็นแผลแตกแย่ไปอีกนะคะก็เลยบอกตัวเองเลยว่าต้องห้ามห้ามดื้อเด็ดขาดนะคะต้องแบบให้บอกตัวเองว่าไม่ไหวไว้ก่อนนะคะแล้วก็ไม่แนะนำให้ขับรถเองสิบสี่วันสำหรับกรณีใช้สองกล้องเนี่ยนะคะคือ เป็นผู้โดยสารได้ถ้ามีคนอื่นขับให้คุณนั่งได้แต่ถ้าเกิดว่าไปเส้นทางที่มันยาวๆไกลๆนานๆถนนมันดูไม่ค่อยดีกระแทกกระแทกก็แนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงซะดีกว่านะคะสำหรับเรื่องอาหารก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากเป็นพิเศษนะคะคือไม่ได้ไม่ได้ห้ามของดองหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าก่อนหน้านี้พิมจำได้คุณหมอเคยพูดไว้แต่ก่อนนี้ว่า จะจะไม่ ไม่ให้ไม่ให้ดื่มแอลกอฮอล์อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็หลังจากที่ทำตัวนี้แล้วเนี่ยจะยังคงมีเลือดออกทางช่องคลอดเพราะปากแผลมันจะยังไม่ปิดสนิทนะคะก็อยู่ที่ประมาณ หกถึงแปด สัปดาห์ขึ้นอยู่กับว่าเรา recover มากน้อยแค่ไหนแล้วก็แนะนำให้ใช้เป็นผ้าอนามัยไม่ให้ใช้แทมพอนนะคะไม่ให้ใช้แทมพอน แล้วก็ เดี๋ยว น่าจะ เตรียมพร้อมทางใจนะคะที่เหลือก็คือคิดว่าน่าจะโอเคแล้วแหละนะคะก็เดี๋ยวยังไงพิมพ์ค่อยมาอัปเดตเพิ่มเติมนะคะหลังจากที่ผ่าไปแล้วหรือถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมในช่วงระหว่างนั้นเนี่ยพิมพ์อาจจะมาอัดเป็นวิดีโอสั้นๆเอาไว้ให้ดูอีกวิดีโอหนึ่งอันนี้ก็คือเป็นการสรุปทั้งหมดหลังจากที่ทราบแล้วว่าจะต้องผ่าแล้วก็เป็นช่วงในการเตรียมตัวนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยก็เหลือแค่สี่วันละก่อนที่พิมพ์ต้องไปโรงพยาบาลเพื่อผ่าจริงค่ะสำหรับวันนี้พิมพ์ไปก่อนนะคะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย